ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับ ซื้อกะหล่ำปลีมาหลายวันแล้วนะครับ <coughs> ทำกินก็หมดไปครึ่งหนึ่ง คือทั้งผัดแล้วอะไรแล้วก็กินแล้วเบื่อนะครับ ผมไปเจอน้ำสลัดกับมายองเนสอยู่2 ขวด ทำ ซอยแล้วมากินเป็นสลัดแล้วไม่รู้รสชาติมันจะยังไงลองทำดูครับ ก็ผมใช้ซอยอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ กินเหมือนส้มตำหรือเปล่านะ กินกับเหมือนกับกินส้มตำนะครับ เห็นนะเพื่อให้ อันนี้เอามาจัดใส่ นะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับอย่าไปพิธีรีตองมันเยอะ กิน เพื่ออยู่นะครับ เดี๋ยว ผมไปเอาขวดสลัดมา ราดลงไปนะครับ สักครู่เดี๋ยวมีมายองเนส ตราศรีราชา มายองเนสศรีราชาตรา QP นะครับ แล้วก็ มี สลัด น้ำมันงา คั่วญี่ปุ่นตรา QP นะครับ ก็จัดการคือทำง่ายๆนะครับ ก็คือราดเลย คือบางทีเนี่ย เราก็ไปติดว่ามันต้องมีผักสลัดโน่นนี่นั่นไม่ต้องนะ เสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมันจะเหมือนกินกับส้มตำหรือเปล่านะ กินกับพวกลาบอะไรหรือเปล่า ลองดูครับ ก็ได้อยู่นะ รสชาติมันได้อยู่ ใส่อีกหน่อยนึง แล้วก็ น้ำสลัดอีกหน่อยนึง ชุ่มๆมันไม่ถึง นะครับ ก็ ลองดูหน้าตามันนะฮะ อันนี้ผมให้ชื่อว่า กะหล่ำปีสลัด ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ